ที่เพิ่งทางใจ ที่เพิ่งทางใจยายเตี้ยเอ้ย เออ เย้ว่าอัน มาร้านทุกเช้าเย้ก็อยากเปิดสวดมนต์ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อร้าน เฮาแด่เย้ว่า อืม เปิดสวดมนต์ ก่อนมาก่อนลูกค้ามาเย้ก็เลย อืม สวดมนต์สวดพร ที่เพิ่งทางใจ อืม ยังบ่ประสบ ประสบความ สำเร็จ สำเร็จในธุรกิจนี้ ยายก็ได้ เออ ที่พึ่งทางใจ เพื่ออะไรอะ อะหยังอิหยังมันสิดีขึ้น อืม สิดีขึ้นสิให้เราได้ เอ่อ พบประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ อืม คิด เพราะว่า เออ ทางราชการเขา ทาง เอ่อ เทศบาลเขาเหลืออีกอัน เหลืออีก อ่า เหลืออีก ผู้หนึ่ง เหลืออีกผู้หนึ่ง เหลืออีกผู้หนึ่งจั่งสิมาตรวจให้เรานะ เอื้อยก็เลย นี่สิเว้าว่าจั่งใด อืม นั่นล่ะ ก็เลยว่าถ้าได้เปิดก็ ทุกเช้ามาก่อน ก่อนแขกมาก่อน อ่า ก่อน อั่น ลูกค้ามาว่าเถาะไป เราก็มาเปิด เออ มาเปิดสวดมนต์สวดพร เพื่อเป็นสิริมงคล คันลูกค้ามาแล้วเราก็จั่งปิดไว้จั่งซี้นะ อืม เอื้อยว่า เออ มื้อนี้ก็ที่วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมีนา เออ ยายเตี้ยก็หามื้อให้เอื้อยละสองเที่ยแล้วล่ะ ก็บ่ทันได้ผ่านประสบ เออ เที่ย แต่ว่าวันที่สามเมษา จักสิ มันสิมาตรวจบ่ภายในอาทิตย์นี้ก็รออยู่ นั่นล่ะยายเอื้อย ม่วนหลายพระสวดก็ได้ อืม อืม เพื่อเป็นสิริมงคลให้ร้าน อืม อืม สวดพระพุทธธรรมจักร อันนี้ป้ายล่ะ คันเขาโอเคแล้วเราก็จะเอาป้ายไป ไปติดไว้พู้นถนน ไปซักไว้ถนน อืม อันใดก็เรียบร้อยแล้ว ม่วนหลาย มีความสุขกับการสวดมนต์สวดพร อืม นั่ง ได้ก็พร้อมเพรียงเบิดแล้ว มื้ออื่นเช้าก็เป็นวันที่หนึ่งก็สิพากันซื้อเลขเนาะ เห็นยายเตี้ยเอาลงว่าซั่นอยู่ อย่าเล่นหลายเถาะหวาเล่นแล้วก็บ่ถูกดอก เออ เออ สต็อปก่อนเด้อเย้ ถ่ายมาให้เบิ่งซื่อๆว่า อืม ตอบ